ป่าเห็ดเดินย้อนกลับมาเอาวันนี้ลืมขาวที่หน้าองค์ปู่ไป
FC
เปิดประตู
ดาด้าเนี่ยเขาไปจำ ค่ะ
คู่หูนะ
มาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
มาหาเห็ดนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
อ่ะ ไป
ไปดูกัน
ดูกัน
แต่ว่าอีกไม่นานเราก็จะได้เก็บผักหวานนี่เห็นไหม
โอ้ ให้มันหายใจหน่อยเถอะเห็ดเนี่ย
ภูมิใจเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
นี่ตะไคร้ที่
ผักหวาน
นี่ โอ้ยเป็นดงเลยนี่ตะไคร้
ผักหวานโตขนาดนี้เลย
ขายตะไคร้ตำเมี่ยงได้เลยนะนี่
นี่ FC เห็นไหม
เห็นไหม นี่
เห็นไหมหลังบ้านน่ะ
มันอยู่กับต้นแดง
มีแต่
ตัด ให้ต้นผักหวานเราโต
เนี่ยผักหวานโตแล้วนี่ FC หนุนสวยมากเลยเนาะ
นี่เห็นไหม นี่ที่ FC ความจริงเนี่ย FC ส่งแต่บ้านลุงจนถึง สุดท้ายสวนนะแต่ว่าตอนนั้นน้ำเรายังไม่ถึง น้ำเรายังไม่ถึงมันก็เลย ไม่รอด เพราะว่ามันไม่มีน้ำลดมันไม่รอดโอ
มันก็เลยไม่รอด โอ้ยนี่ต้นสมบูรณ์นะเนี่ย้
ยนี่
นี่ต้นสมบูรณ์มากเลยต้นผักหวาน้เนี่ยสวยด้วยสวยด้วย
โอ โตแล้ว FC ใบเป็นผักหวานโคก มันชอบอยู่ต้นไม้ดูไม้แดงไม้อะไรก็ได้เห็นไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะ ดูตะไคร้นี่เต็มไปหมดเลย FC เอ้ยไม่ต้องซื้อ
มัน อยู่คู่กันมันโตไว
นะที่นี่ตะไคร้ปลูกไว้นะ
ทีนี้เราก็เก็บได้แล้วนะ
ลุงบอกว่าใครมา FC มาก็อยากได้ตะไคร้ก็ตัดไปเลยนะใช่ไหมดาด้า
นี่
ลุงบอกว่าปลูกตะไคร้ไว้เพื่อ FC ถ้า FC มาก็ตัดไปเลย
งามขนาดเลย
ตัดไปกินได้เลยนะคะลุงบอก
เอา ตัดต้นมา
อร่อยมาก นู่นเห็นไหมอันนั้นก็ขึ้นแล้ว
หาเห็ดกับคู่หูนะ
ไม่เก็บ
โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย
ไม่ให้ป้าแตนมาเก็บหน่อไม้หมายหน่อไม้โอ้หน่อไม้หวานไปแกง
โอ้ยพูดไม่ต้องกลัวแย่งหรอก
ไม่ต้องปล่อยแย้งเลยนะเนี่ย
พูดก็ผิด
โอ้โหลิ้นรัวลิ้นรัวเลย นี่หน่อไม้หวาน FC SN ก็ยังไม่เคยกินหรือเปล่าหน่อไม้หวานนี่ เนี่ย หน่อเขาบอกว่าหน่อไม้หวานเนี่ยอร่อยมากใช่ไหมดาด้า
อร่อยกรอบ
อร่อยและกรอบ นะเดี๋ยวบอกป้าให้มาเก็บ ป้าหน่อไม้หวานขึ้นแล้วมีสองหน่อให้ป้ามาเก็บไป
ส่องที่ไหนนับดูดีๆสิ
ฮะ ไหน ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
สองหรือสองหรือเท่าไหร่
โอ้ยนับดีๆ
อ้าวดาด้าบอกว่าไม่ใช่สองไหม เอาไม่ใช่สองแล้วแล้วมีกี่นี่
นี่ตรงนี้อีก
ฉันสายตาไม่ค่อยดีนะตอนเนี้ย อ่ะ
เห็นไหม
ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงหน่อใหญ่ๆขาวๆนี่ไง
นี่น่ะ อ้าวก็1 2ไง ก็ถูกแล้ว
ถูกเหรออ้าวตรงนั้นมันไม่มีสองหน่อบ่
บอมีหน่อหนึ่ง นั่นหน่อหนึ่งสอง FC สรุปแล้วใครสายตาดีกว่ากัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพิสูจน์
โอ้ยคู่หูฉัน
อ๋อ
หน่อไม้หวาน
แอน สวัสดีค่ะ มันมีกอนั้นอีกสองหนอ
อ๋อ เจ้าผิดกอนี่หว่า
ค่อยก็ลืมว่า
เขาส่องเนาะ
บอกป้าหัก
บอกป้าหรือว่าหักไปให้ป้าเลยไหม
ไม่เดี๋ยวถ้าป้าอยากทำถ้าป้าอยากทำ
ให้ป้ามาเก็บเองเนาะ นี่ นี่นะ FC
เอาไปใส่ส้มตำก็ได้เผื่อว่าป้าจะตำส้มตำมื้อเที่ยง
อร่อยอร่อยอร่อย FC นี่เห็นไหมเนี่ย
กินเลยแอน
ผักบุ้งฮะสายตาดี ผักบุ้งฮะเห็นไหมมีเต็มนาเลยเห็นไหมนี่
ป้าเราเข้าป่าหาเห็ดเถอะมันสายแล้วได้นี่
นี่ อ่ะไปไปไป
ไป เห็ดเราก็เก็บได้แล้วก็ออกนะเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไป
นี่มาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเลย
มีกระหยังด้วย
หาอยู่หากินนะพี่น้อง
นี่แอน นี่ ต้นเพชรแบบนี้แหละมันจะเกิดอันเพชรมันนะ
นี่เลยเราเดี๋ยวมาหา
เจ้าก็เก็บไปปลูกสิ
ไม่เดี๋ยวมาเอาไปนี่ เดี๋ยวมาเอาไปปลูกไว้ตรงไอ้ต้นนั้นน่ะ
ต้นยางนา
นั่นแหละเอาไปคลุมมัน
ไปทางโน้นมันไม่ได้ทางนี้
ไป
โอ้
จะได้เห็ดกินไหมเนาะ จะได้เห็ดกินไหมเนาะนี่ FC เอ้ยดูนะดูนะนุ่น นุ่น นี่นะจะได้เห็ดกินไหมเนาะ
จะให้ป้าซื้อ ละโงกโอ้ยแดดแล้วเขาไม่ได้กรีดยางแล้วแอน
พอดี นี่ นี่เห็นไหมต้นอย่างเงี้ย
ดูเขาไม่ได้กรีดยางมาเป็นเดือนแล้วนี่
ต้นอย่างเงี้ยนะคะ FC เดี๋ยวมาหา
เขาก็เปิดลูกแล้วนั่น
ไปปลูก
กรีดยางแล้ว
ไว้ตรงต้นยางนา เพื่อให้เห็ดมันเกาะ
มาลุ้นมาลุ้นป่าเห็ดของเรา นี่แหละเชิงต้องเอาต้นยางนาที่ไหนมาเห็ดละโงกนะเราก็จะ
คุณรัตนาพอดูสิ มันก่อนตรงนี้เจอสองดอกตรงไหนเนาะนุ่น
เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ด หน้าแร่หน้าหมองหน้าดำเห็ดถ่านเห็ดหนังปลาดุกเห็ดสารพัดเห็ด ถ้ามีต้นยางนาว้าวเจอแล้วหนึ่งดอกแอน
โอ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้เจอแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง
โอ้ ย ถ้าดอกใหญ่
ไหนไหนไหน
นี่
โอ้โห
ถ้าดอกใหญ่มันก็ดีนะ
ทำไมสายตาดาด้าดีแท้
นี่
โอ้โหดู FC ดู เมื่อวานก่อนเจอสองดอก วันนี้เจอดอกหนึ่งสายตาดาด้านี่ดีมากเลยนะ FC เนี่ย
โอ้โหขนาด
ดู
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้
ทำไมมันเกิดมา
มันหลุดง่ายมากเลยดู
หรือว่ามันดินแข็งเกินไป
โอ้โห ดู
ปะติดปะต่อ
FC ดู อุ้ยไม่เป็นไรผสมผสานไปทีละดอกสองดอกก็ได้กินแล้วเนี่ย
ไม่กำลัง
เอา งามงามด้วย
จะถามป้าว่าป้า ตรงท้ายทุ่งเรานี่ซื้อไอ้ต้นยางนามาปลูก
เพื่อมีอีก อ่ะเดี๋ยวถามเลย
เราจะได้มีที่เก็บเห็ด ถ้าป้าอนุญาตนะเราก็จะซื้อมาปลูก
เพราะว่าบริเวณตรงนี้น่ะ ก็อยากจะปลูกต้นยางนาไว้สักต้นสองต้นนะ
ไว้เหมือนว่า
FC สามต้นอะไรอย่างเงี้ย
อนาคต
นะเผื่อว่าจะได้เก็บ เขาก็ไม่ได้ยินเขามัวแต่หาเห็ด สายตาเขานี่จะอยู่ที่ดินแล้วตอนนี้
ฝั่งทางนี้นะคะ
โอ้ยดอกเดียวก็กรีดลั่นได้นะ FC เนาะ
มันก็จะเป็นร่มรื่น
ทำไมสายตาเราไม่ได้เห็ดกับเขาเนาะนี่ เออเนาะ
เราก็เก็บเลาะขอบริม ที่มันปลูกบ้านเก่ามา
โอ้โห มันไม่ใช่ มดแดงกัดขาเลยพี่น้อง
มันมีเขตแดนอยู่ เราก็จะเก็บในเขตแดนของเรานะคะเพราะริมนา
น่าจะได้ดอกเดียวเลย FC เอ้ย ดอกเดียว นะ ดอก ว้าว
โอ
โอ้ย้ โอ้ยนี่ไงเขาหาเห็ดได้แล้วเนี่ย
เห็ดปวก
โอ้โห
กำลังบานเลย
กำลังบานเลย FC โอ้ยสวยมากเลยดู
สวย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 
มีหน้าล่ะดาด้าเดินหามีสักดอก
เอาก็มันบ่มี
เอาเพิ่นหาในสวนเพิ่นเนาะ
เพิ่นหาในสวนเพิ่น
FC ดู
เอาไปครับออกเลย
โอ้ FC โอ้
โอ
โอ้้
เนาะ
ย
แอนทำตาโตใหม่อีกสิ
เธอไม่กดของฉัน กดของฉันกดของฉันด้วยเร็วๆ อุ้ยสวยมากเลยเนาะ
สวยสวย
มันบาน
มันบาน
เออมันมาแล้ว
เอาออกในตะกร้าเราก็ได้ครับ
บอก
ฮะ
เอาออกไปเลย
อันนี้ให้บอก
เอาไปเลย
อุ้ย อุ้ยให้ต้องให้เงินเพิ่นเด้
ต้องให้เงินแอนมีเงินไหมน่ะ
ป้าแบ่งกันไป
แอนมีเงินไหมอ่ะใส่ตะกร้า
ไม่มีเงิน เจ้าไม่ได้พกมาถ่ายคลิปนะเนี่ยไม่ได้พกเงินมาเลยนะFC เพิ่นบอกว่า เพิ่นจะให้เอาไปกินแต่ว่าเรากินฟรีไม่ได้ค่ะ
เราต้องมีน้ำใจแบ่งปัน
ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปแบ่งกันอุ้ย
เขามีน้ำใจเราก็ต้องมีน้ำใจ
ได้แกงเห็ดระโงกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เราซื้อนะคะเราไม่ได้เอาของเพิ่นฟรีนะ ให้ดาด้าจ่ายไปก่อน
พกตังมาด้วยเหรอเนี่ย
พกตังมาด้วยเหรอ
โอ้ย เมื่อวานนี้ค่อยก็ไปซื้อของจนหมดเนาะเงินเนาะ มันมีแค่นี้นะพี่
มันมีใบตองครับเอายกใบตอง
เหรอ
อ๋อ ความจริงก็อยากให้เยอะอยู่ว่ามีแค่นี้ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เราให้แกวันอื่นได้ไหม
เมื่อว่าออกทุกวันแล้ว
บอก
วันนี้มันนั่นแล้ว
เอา
อ๋อมื้อนี้มันเผา
มันหล่นละพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเฮ็ดดีๆแน่
อุ้ย
ได้แล้ว เทพเลยครับปานนั้นแล้ว
บอก
เห็นเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหไปหาเห็ดได้เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง
แล้วเมื่อหลัง สีอันนั้นเลย ว้าวเราไปหาเห็ดได้เต็มตะกร้าเอง
อุ้ยตกใจหมดเลยฉันโอ้โหฉันตกใจเสียงเธอมาก โอ้โหไปหาเห็ดปลวกได้เต็มตะกร้าเลยพี่ มาเดี๋ยว
ไป
เราค่อยให้เงินเพิ่นวันอื่นนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยว
จ้ะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาพกเงินมาเลย
เออ
นะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าพรุ่งนี้ก็มาเก็บอีกใช่ไหมคะ
มีติดตัวมาแค่นี้
มาครับ
พรุ่งนี้มาเก็บอีก FC ว้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ป่าติ้วแบบนี้เลยเป็นป่าที่เห็ดออกเนาะ
โอ้อะโชว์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 หันตะกร้ามา
ป่าติ้ว
หันตะกร้ามาหันตะกร้ามา
เดี๋ยวสูสักหน่อยนะ FC
เออหันตะกร้ามาหนึ่งสองทำตาโตทำตาโต
ปาด มือ เดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
วันนี้แม่ดามาเก็บเห็ดมันค่ะมันมา
หมานหมาน หมานมากเลยลูกหมานมากเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง หมานจริงๆ
โอ้ย ได้เห็ดเต็มตะกร้า
โอ้สองสาม
ไม่ได้เอาขามา